ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศอินเดียนะคะ กงสุลใหญ่สาธารณรัฐอินเดียประจำจังหวัดเชียงใหม่ เข้าเยี่ยมคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย กระชับสัมพันธ์ไทยอินเดีย ที่ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ให้การต้อนรับนายประนพคเนศ กงสุลใหญ่สาธารณรัฐอินเดียประจำจังหวัดเชียงใหม่ ในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะ เพื่อแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมหารือแนวทางการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐอินเดีย ครอบคลุมถึงความร่วมมือในหลายด้านค่ะ อาทิการศึกษา วัฒนธรรม การค้า การลงทุน เทคโนโลยี การท่องเที่ยว และเชื่อมต่อด้วยเที่ยวบินระหว่างประเทศ โดยทั้งสองฝ่ายค่ะย้ำถึงความตั้งใจในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
กงสุลใหญ่สาธารณรัฐอินเดียประจำจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวอินเดียโดยเฉพาะภาคเหนือซึ่งเป็นภูมิภาคที่ได้รับความนิยมอย่างมากพร้อมเผยว่าจะมีการจัดแพ็กเกจทัวร์สำหรับชาวอินเดียแบบเจ็ดวันเพื่อเยี่ยมชมจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ในอนาคตอันใกล้ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการสานต่อความร่วมมือและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐอินเดียทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศค่ะ